ยินดีต้อนรับกลับสู่ Feature Car Update และวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสิ่งที่หลายท่านรอคอย นั่นคือภาพแรกของ Suzuki Van ปี 2026 ที่กำลังจะวางจำหน่ายในตลาดประเทศไทย รุ่นนี้กำลังสร้างกระแสฮือฮาในวงการอย่างเงียบๆเบื้องหลัง และถึงแม้ว่า Suzuki จะยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีข้อมูลมากมายในวงการยานยนต์ที่พอจะเห็นภาพที่น่าสนใจว่ารถตู้ compact generation ใหม่นี้จะมอบอะไรได้บ้าง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้อาจเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของรถตู้เชิงพาณิชย์ขนาดเล็กทั่วประเทศไทยไปอย่างสิ้นเชิง เริ่มจากทิศทางการออกแบบกันก่อน คาดว่า Suzuki Van ปี 2026 จะมีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและทันสมัยมากขึ้น ก้าวข้ามดีไซน์แบบกล่องเหลี่ยมๆของรถรุ่นเก่าลองจินตนาการถึงเส้นสายที่เฉียบคมขึ้น ไฟหน้าที่กว้างขึ้นและฐานล้อที่ขยายใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพื่อเพิ่มเสถียรภาพและความยืดหยุ่นในการบรรทุก มีข่าวลือว่าซูซูกิกำลังมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์และด้านหน้าที่แข็งแกร่งขึ้น เพื่อเพิ่มความมั่นใจบนท้องถนน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดทั้งเจ้าของธุรกิจและผู้ใช้รถครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายแต่ยังคงสไตล์เดิม ภายใต้ฝากระโปรงมีรายงานว่าซูซูกิกำลังพัฒนาระบบเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ หรือแม้แต่ระบบส่งกำลังแบบไฮบริด แรงผลักดันของประเทศไทยที่มุ่งสู่การขับเคลื่อนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อาจส่งผลให้ซูซูกินำเทคโนโลยีไฮบริดแบบอ่อน Mild Hybrid มาใช้ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษโดยไม่กระทบต่อความสะดวกสบายและความคุ้มค่าของรถตู้คันนี้ แม้ว่ารายละเอียดทางเทคนิคขั้นสุดท้ายจะยังคงเป็นความลับ แต่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าซูซูกิตั้งเป้าที่จะมอบแรงบิดที่ดีขึ้นสำหรับการขับขี่ในเมือง อัตราเร่งที่นุ่มนวลขึ้นและต้นทุนการใช้งานที่ต่ำลงซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็ก ในส่วนของภายในคาดว่ารุ่นปี 2026 จะช่วยยกระดับการใช้งานให้เหนือชั้นยิ่งขึ้น ลองนึกถึงพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างขึ้น แผงหน้าปัดที่ออกแบบอย่างหรูหราขึ้น และช่องเก็บของที่เพิ่มเข้ามาเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน รายงานเบื้องต้นบางฉบับยังชี้ให้เห็นถึงระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด 7 นิ้วหรือใหญ่กว่าพร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ซึ่งจะทำให้ผู้ขับขี่ได้รับฟีเจอร์ทางเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าที่เคย การปรับปรุงด้านความปลอดภัยอาจรวมถึงถุงลมนิรภัยคู่ ระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพและอาจรวมถึงเซ็นเซอร์ช่วยจอดหรือกล้องมองหลัง ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมที่จะทำให้รถตู้คันนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับทั้งรถยนต์เพื่อการพาณิชย์และรถยนต์ครอบครัว แต่ความลับที่สำคัญที่สุดของ Suzuki Van ปี 2026 คือข่าวลือเรื่องการตกแต่งภายในแบบ modular Suzuki อาจกำลังสำรวจเบาะที่นั่งแบบพับได้ และการจัดวางพื้นที่เก็บสัมภาระที่ปรับแต่งได้ ช่วยให้เจ้าของสามารถปรับรถตู้ให้เหมาะกับการขนส่งทางธุรกิจ การขนส่งผู้โดยสารหรือการใช้งานแบบผสมผสาน ซึ่งจะทำให้รถตู้รุ่นปี 2026 มีข้อได้เปรียบอย่างมากในตลาดรถตู้ขนาดเล็กที่มีการแข่งขันสูงในประเทศไทย ซึ่งความอเนกประสงค์สามารถเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดความสำเร็จของรถยนต์ เมื่อใกล้ถึงวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ความตื่นเต้นก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ Suzuki Van ปี 2026 พร้อมที่จะนำเสนอวิศวกรรมที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น เทคโนโลยีที่ดีขึ้นและปรัชญาการออกแบบที่ปรับโฉมใหม่เพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้ขับขี่ชาวไทย โปรดติดตามเพราะเมื่อ Suzuki เปิดตัวอย่างเป็นทางการเราจะมาวิเคราะห์ทุกฟีเจอร์ที่ได้รับการยืนยันที่นี่ใน Feature Car Update